เอากราบสบายดีทักทายหรือว่ากราบสวัสดีทักทายเนาะนี่ มาพบมาพอกับสองว่าวนี้ทีมนี้เนาะ นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่ปิ่งปลาอยู่กับ ธรรมศาสตร์ ออกมาโคตรมั่น หาปูหาปลากิน นี่มากับสีพันนยะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสีพันนยะตอนนี้กำลังตำบักแตงอยู่เนาะ นี่อยู่กับบรรยากาศชิวๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง นี่ <laughs> สีพันนมีเอาเป็นนี่ยิ้มใส่กล้องหน่อยนึงเนาะ นี่เป็นไดเออ ได้ก็ฝากติดตาม รับชมผลงานเนาะยูทูบเบอร์ใหม่ นี่ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์สิเฮ็ดกับข้าว กินเที่ยง นี่ นี่เอามาขวดมันจูเตาเบิ่งเตาแน่ นี่ นี่หลังจากได้ปิ้งปลาย่างสุกแล้วก็ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยมามามาหิวข้าวแล้วนี่ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน นี่ ปลาก็แบบเผาเลยเนาะ นี่แหละมันจะคักมันต้องแซ่บนี่แหละมันต้องแซ่บ เอาทุกคนมากินข้าวนำกันอาจสิมีลมในจักหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่นาช่วงนี้ก็เป็น ฤดูหนาวมันก็สิลมแน่จักหน่อย นี่ อืมอืม อืม ไหลตาม แซ่บ นี่คือสีพันธเมียเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนี่ ยูทูบเบอร์มือใหม่ อืม ได้การ ไป มาพี่น้องมา นี่ มาหน้า กินโซ่เลยดิโซ่โซ่พี่น้องมาเลยดิ <laughs> เชื่ออายแล้วก็พี่น้อง มันก็อยากอายในจักหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ชินกับกล้องอยู่ แล้วบ้านเขาก็ซ้ำนี่แหละ เนี่ย กินโซ่เลยดิพี่น้องคนอยากเบิ่งอยู่นี่เออ ไป อืมแน่นอนตะบะเออ อืม ครับ อืมครับ เอาคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องครับ กินข้าวกันมาเนี่ย แจ้ก็ฝากติดตามรับชมผลงานต่อๆไป